สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีไอเดียของขวัญปีใหม่ ลองดูคลิปนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีม 5 สี ตัวการ์ตูน 10 ลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงา 1 ขวด แถมฟรีชุดบีบอีก 5 ชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 350 บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย และสำหรับคนที่ไม่อยากจะทำเอง สามารถสั่งและออกแบบกับทางร้านได้นะคะ อยากได้ธีมอะไรหรือโทนสีอะไรก็สามารถออกแบบได้เลย ร้านฝนราคาค่อนข้างถูกไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ แถมรับเยอะยังมีราคาเลทส่งให้อีกด้วยสำหรับนำไปขายต่อ ต้นทุนน้อยกำไรเยอะต้องร้านฝนเลยค่ะ หากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาในเพจที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีแอดมินคอยให้บริการและตอบคำถามอยู่ตลอด และเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้ว และยังไม่กด Subscribe ฝนฝากเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเราด้วยนะคะ ฝนจะได้มีแรงใจทำต่อ เพราะกำลังใจของทุกคนมีผลต่อฝนจริงๆค่ะ และสำหรับคนที่กดติดตามไว้แล้ว ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย